รออยู่ ใส่เลย <laughs> ใส่เลย ตัวตัวอะไร
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ เช้านี้นำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพอพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเถิดสาธุ สาธุ สาธุ สวัสดีชาวหนองแขมทุกท่านนะ อาจารย์จะเข้าเริ่มทำการวันที่สามพฤศจิกายนนะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะปิดทำการสองวันนะคะ แล้วก็เจอกันที่สามพฤศจิกาค่ะ สวัสดีค่ะ